สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน พุ้นน่ะ น้องเพนเน่สวัสดีทุกคนหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ อู้ คือดิ้นเดวๆแท้สู เออ ดิ้นเดวๆ แล้วก็ดิ้นเดวๆ เอ้ย ฮะ ติ้งนิงเหรอลูก ติ้งนิงเหรอ เออ พุ้นน่ะ <laughs> อารมณ์ดี ตาแป๋วแหวว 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 <laughs> ตาแป๋วแหวว อารมณ์ดีจังเลย เพิ่งตื่นนอนเหรอคะ ตื่นนอนแล้ว แล้วก็กินนมแล้ว เออ แล้วก็กำลังจะนอนอีกใช่ไหม เนอะ เออ พุ้นน่ะ ว้าย ว้าย มื้อนี้อากาศดีอยู่ค่ะทุกคน บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะค่ะ อากาศเย็นๆ สบายๆเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะมีลมเนาะค่ะ ว้าย เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย อุ้ย อารมณ์ดีจังเลย ว้าย พุ้นน่ะ พุ้น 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 ติ้งนิงเหรอลูก ติ้งนิง เห็น เอ้ย มาอัปเดตคือเก่านะคะทุกคน พุ้นน่ะ เบิ่งน้องเพนเน่นี่ค่ะ พุ้น อุ้ย ดิ้นแนวๆอยู่ค่ะ ฮะ เออ ดิ้นแนวๆ ตอนนี้หนูเท่าไหร่แน่ น่าจะ 6 เดือนแล้วค่ะทุกคน วันที่ 28 มกรานี่ก็จะครบ 6 เดือนนะคะ เออ ตอนนี้หนูเริ่มกินข้าวแล้ว กินอะไรนะ มื้อหนึ่งเหรอ วันละหนึ่งมื้อ กินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวกล้องบดนะคะ ข้าวโอ๊ต เขาเอิ้นข้าวโอ๊ตนะคะ ค่อยๆกินไปนะคะ ให้เพิ่นกินทีละเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหมู <laughs> เดี๋ยวจะเป็นหมูใช่ไหม เดี๋ยวเพนเน่จะเป็นหมูเหรอลูก เดี๋ยวหนูจะเป็นหมูเหรอ ฮะ <laughs> เป็นไหมหมูน่ะ เอ้ย ทุกคนมองเลยนะคะ จะเป็นหมู หนูจะเป็นหมูเหรอ ฮะ จะเป็นหมู เพนเน่จะเป็นหมู <laughs> เอ๊ะ ติ้งนิง ติ้งนิง This is ติ้งนิง ติ้งนิง เออ ติ้งนิง ใครชื่อเด็กหญิงติ้งนิง เอ๊ะ เล่นชอบเหรอ หนูชอบเหรอ ชอบเล่น ชอบเล่นแล้วก็ชอบเที่ยวเหรอ ชอบเที่ยว ชอบตรงมีคนเยอะๆ ชอบไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เหมือนแม่เลย <laughs> นะ เดี๋ยวจะคุยอะไรกับท่านผู้ชมลูกฮะ คุยสิ เออ นะ เออ เอ้ย จะคุยอะไรกับท่านผู้ชม แล้วคุยแล้ว ตาแป๋วแหววเลย <laughs> น่ารักนะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เมย์ก็นำมาอัปเดตส่ำนี้เนาะค่ะ และเมย์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนนี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเพนนี่บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมหนูนะคะ